สวัสดีครับวันนี้พบกับผมบ้าบิน Channel นี่จะมาเล่นเกม Identity V กันนั่นเอง และวันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยก็คือ ก็ มีทุกอย่างเหมือนเดิมคลิปภาคแต่ด่านใหม่ตัวละครใหม่ ไม่มีเสียงใหม่ โอเค ไปเริ่มกันเลย รีบสิ โอ้ย รู้งี้จะไม่ปรับภาพสูงก็ดี เด็บแล้ว ถ้าเกิดมันยังช้ากว่านี้ฉันจะเป็นบ้าแล้วก็จะฉันก็จะไปโรงพยาบาลบ้าในณถนนไวท์แซนสตรีทฟู้ด โอเค เล็บ โอ้อะไรวะไม่ทันใจวัยรุ่นเลยโอ้ใช้กระต่อเป็นคริว โอเค ไปเริ่มกันเลย สวัสดีจ้ะเด็กๆวันนี้คุณแม่ก็จะมาตามหา เด็กๆทั้งหลายนะครับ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 โอ้ยคุณแม่ตีหนูทำไมคะหนูก็อุตส่าห์ใส่ชุดสวยจะมางานเต้นรำในถนนไวท์แซนสตรีทเนี่ยค่ะแต่หนูมาผิดทางหนูก็เลยมาหยุดจุดจบที่นี่ ก็หนูนั้นเป็นเด็กดื้อยังไงจ๊ะหนูไม่เคยฟังอะไรแม่เลย ตอนนั้นก็เอาอีอันนี้ของแม่มาปล่อยอีกอะไรนะอีชมพูชมพูที่มันไล่ตามหนูนั่นแหละ อ๋ออีนี่เหรอคะ หนูเห็นว่ามันน่ารักดีหนูก็เลยแค่เอาออกมาแค่นั้นเอง ไปเลยนะเจ๊น้องแพทเอ้าแม่ไม่สนใจหนูแล้วเหรอ เฮ้อ ไม่เป็นไรไม่ต้องมาสนใจกู อีแพทอีแพท กลิ้งเป็นลูกบอลเลยนะ กล่องเพลงหนู คุณแม่ทำไมต้องทำลายกล่องเพลงหนูด้วย คุณแม่คุณแม่ คุณแม่อย่าตีคุณแม่อย่าตีเพื่อนหนูดิ เพื่อนมึงก็ลูกกู คุณแม่มีลูกกี่คนเนี่ย ถ้าเกิดนับแล้วน่า ถ้าเกิดรวมลูกยากก็น่าจะ109คนละมั้ง อ้าวแม่ทำไมมีลูกเยอะขนาดนี้ล่ะเพราะแม่มีหลายผัวยังไงล่ะจ๊ะโอ้โห งั้นแบ่งให้หนูคนหนึ่งสิ ผัวกูก็พ่อมึงไหม เออเนาะ ไม่ต้องแบ่งแล้วค่ะหนูหาคนเดียวได้เนาะ แล้วก็อีชุดนี้ซื้อมาราคากี่บาทจ๊ะ 16,000ค่ะแม่ ใช้เงินใครจะ โอ๊ย ดังแม่หมดเลย กูเพิ่งไปทำซิลิโคนมาเมื่อวานเนี่ย กูไปศัลยกรรมจมูกมาด้วย มึงรู้ไหมค่าเสียหายกี่บาท 265,000มาค่ะแม่ ถูกด้วย อีโคไปวิ่งติดทำไมตรงนั้น พร้อมรับใช้ค่ะคุณนาย ลุกขึ้นมาค่ะคุณนาย นี่ข้ารับใช้หล่อนเหรอ ไม่ใช่ นั่นเพื่อนหนูเอง แต่มันชอบทำเป็นหนูเป็นคุณนายยังไงก็ไม่รู้อะค่ะคุณ ก็แกเป็นคนบอกฉันเอง เอ้ย เฮ้ย ปวดหัว แล้วมึงรู้ไหมยาพารากล่องนึงกี่บาท มันเปลือง เอ้ยนี่มันเปลืองอีกเหรอคะ กล่องยาแค่ไม่กี่บาทนี่ต้องเปลืองด้วยเหรอ เอ๊ะ คุณแม่ สงสารนางโคมาหน่อยก็ได้นะคะ คุณแม่ตีหนูดิ คุณแม่ คุณแม่ อีลำยองฉันมาช่วยกันแล้วไป อีนางโค ลุกขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้ มันนี่เลยนะเด็กดื้อ คุณแม่หนูเห็นแก่ชุดหนูด้วยค่ะ ชุดหนูนี่สั่งตัดมาตั้ง 3 เดือนนะคะแม่ แม่ไม่สนใจอะไรมันบ้างเลยเหรอ ชุดกูมันก็เงินกูนี่หว่า แต่กูใส่ไม่ได้ไง มันตัวเล็กเกินไปอีกดวก ลุกขึ้นมา โครโต ชื่อ skin ฉันก็โครโตจริงแหละ คุณแม่ นางโคแก่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ หิวตัวเองสดๆเสียวๆ โอ้โห หนูตาย หนูตายอีกแล้ว โอ๊ย คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรมากไหมคะ ให้หนูกิน อ้าย จะกินหัวแม่เดี๋ยวนี้ละค่ะหนู ว้าย เดี๋ยวเจ้านายฉันนะ ฉันจะตีแกแล้ว อ้าว เจ้านาย เจ้านาย เจ้านายไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ้านายเป็นอะไรตรงไหนหรือเปล่า ไม่อยากให้เธอลืมภาพนั้น ให้ฉันไม่เคยจะลืม น วันผ่านไป แต่ว่าใจยังคงจะเหมือนเดิม ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไม่นะ เธอจะไม่รอดแล้วอะ ถ้าเกิดนางนั้นตายแล้วจะขอมอบด้วยก็ได้ ฆ่ากูสิแน่จริงก็ฆ่ากูสิ ยิงกูเลยฆ่ากูตายไปเลย ตายเลย เฮ้ย นางแม่นี่ มีโอกาสจะเดรคุณนะคะ เฮ้ยไปเดี๋ยวนี้ แล้วกูตายเองก็ได้ เอ๊ะมันยังเหลือกูคนสุดท้ายเหรอ เดี๋ยวก่อน ก็ไปด้วยฉันจะไม่อยากอยู่กับอีแม่นั่น